พูดผิดพูดถูกก็ไม่เป็นไรขอให้พูด เราไม่ได้ perfect ถึงแม้ว่าเราจะพูดผิดมันก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเขาให้อภัยอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นคนต่างชาติ เขาดีใจด้วยซ้ำที่เราพูดภาษาแดน เพราะว่าหลายคนได้ยินบ่อย เพื่อนๆที่เป็นคนแดนอย่างเงี้ย บางทีเขาก็บอกว่าฉันมีเพื่อนคนไทยนะ หรือว่าเป็นเพื่อนคนอื่นอะไร หรือว่าอาจจะเป็นโซมาเลียหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าก็คือคนต่างชาติ เขาจะมาบ่นว่าคนต่างชาติ หรือว่าเพื่อนเขาคนนั้นพูดแต่ภาษาของเขาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราฝึกไว้พูดให้มันเป็นชีวิตประจำวัน ก็เข้าใจนะว่าเราแบบว่าชินพูดภาษาไทยอย่างเงี้ย ชินพูดภาษาไทยแล้วก็มันสนิทใจกว่าใช่ไหม เพราะว่ามันก็เป็นภาษาพ่อภาษาแม่ของเราเนาะแต่ว่าเราก็ต้องมานั่งคิดว่ามันจะทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นภายในภาคหน้าหรือเปล่าเนาะคุณน้าก็คิดแบบนี้ทีแรก ก็เลยพยายามพูดภาษาแดนมาตลอด พูดผิดพูดถูกก็ไม่เป็นไรขอให้พูด เพราะพูดบ่อยๆมันจะจับได้เองว่าเราพูดผิด พอเราจับได้ว่าเราพูดผิดเราก็จะเปลี่ยนคำพูดเงี้ยเราไม่ได้ perfect เราก็ทำดีเท่าที่เราทำได้